แล้วฉันรู้ว่าเธอต้องไปโรงเรียน พอไม่เจอกันเราก็ได้แต่เที่ยงเสาร์อาทิตย์เธอเองก็เรียนพิเศษให้ทำยังไงและฉันก็ได้แต่เซ็งแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะได้ไปเจอ ฉันมันคิดถึงเธอเสมอ และมีบางอย่างให้เธอ เขาเรียกกันว่าเซอร์ไพรส์เจ้าตุ๊กตามีไปให้เธอ เธอเรียนที่ไหนและฉันจะได้ไปเจอ อย่าปล่อยให้ฉันต้องนอนละเมอถึงแต่เธอ ถึงแต่เธอทำให้ทุกคนเขายืนอิจฉา You know that I'm the motherfucking star เรื่องแค่นี้นะไม่มีปัญหาทำให้เลยทำให้เลย Yeah Legendary Bitches know I'm the shit จิบเหล้าแล้วก็เคล้ากับเสียงเพลง ถ้าอยากมีคำว่าเราก็เรียกเขากับ